ไม่ได้ <laughs> เนี่ยหยุดเหล้าเข้าพรรษามึงเป็นพระหรือเปล่า ไม่ใช่หน้าไม่ไม่ใช่กิจของสงฆ์ หยุดทำไม ก็กินอย่างพอดีพอดีไม่ได้กินแล้วอ้วกให้หมากินเออ กินแบบสบายๆเพราะอะไร การกินการดื่มประเพณีเขากินกันทั้งโลกกันแหละบ้านเรายิ่งหนักห้าพันกว่าปีบ้านเชียงขุดพบภาชนะโบราณนะ ชิ้นแรกก็คือไหเหล้านี่แหละเออ แต่ว่าเพื่อให้มันดูเป็นวิชาการหน่อยเป็นวัตถุโบราณเป็นภาชนะ ใส่อะไรไม่บอกก็ใส่เหล้านี่แหละ ขุดไปสักพักก็ไปเจอจานกับแก้ม ก็ห้าพันปีมันจะเอาสังกะสีมาจากไหนมันก็ปั้นดินเหมือนกันนั่นแหละขุดไปขุดมาก็เจอจอกเหล้า ขุดไปก็เฮ้ยเจอฟอสซิลปลาปลาลาเขา ซี่โครงหมูกระดูกงัวก็ฝังอยู่แถวนั้นมันเมาอยู่แถวนั้นแหละโอ้ย ไปตื่นเต้นอะไรห้าหกพันปีจะบ้า กินไปเถอะ มีความสุขครับอยู่ประเทศไทยเนี่ยโอ้ยเราเยอะ ไปต่างจังหวัดต่างอำเภอนะจะหาหนังสืออ่านนะครับสามรอบยังไม่เจอร้านหนังสือเลยแต่เจอร้านเหล้าทุกถนน ร้านก็บินร้านข้าวต้มเนี่ยข้าวต้มนายตีโต้รุ่งข้าวต้มสมศักดิ์ ก็คืนไอ้พงเทพเลิกแล้วไปไหนต่อวะ โอ้ยโมเมาแล้วเมื่อบ้านจะไปบ่เมาบ่เมา บ่เคยมีเมา สะกิดไม่ได้นะสะกิดแง มันเซอยู่งี้ครึ่งคืนไม่ล้ม ตอนแรกผมก็งงเอ๊ะทำไมมันไม่ล้มวะมันเป็นอะไรประสาทอย่างนี้ไม่ไม่ไม่มีสติแล้ว แต่ว่ารากฐานความจนมันมั่นคง อืม ไม่มีล้ม <laughs> ก็ได้มีโอกาสเดินทางไปหลายประเทศ ไปร้องเพลงแต่ฝรั่งไม่ฟังหรอกฟังไม่รู้เรื่อง ไปพวกคนงานไทยนี่แหละแต่ก็ไปดูดูบ้านเมืองเขาอยู่ สาบาน เว้ยฟ้าผ่าพวกนี้ ไม่เคยเห็นประเทศไหนในโลกกินเหล้าสว่างคาตาได้เหมือนเมืองไทยครับ ขึ้นใจขาวหมูกรอบ เป็ดพะโล้ ยำไส้ตัน ต้มแซ่บ เหล้าขวด โซดาซี พระบิณฑบาตรู้สึกตัว กำลังจะลินก็พระมาพระมา นี่ขนาดเมานะ มันยังขอบุญขอ ไม่ธรรมดาบ้านเราแน่นอนกึบ โอ้มีความสุขจังเฮ้ยบ้านประเทศไทยเนี่ย ไม่รู้ทะเลาะกันทำไมกินเหล้ามันก็เยอะ ปากอีกแล้ว พูดว่าแต่คนอื่นเขาอะน่าเบื่อ